สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพอลล่าจะพามาชม เสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะคะ ดูเสน่ห์จันทร์ของเราจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เราไปดูกันใกล้ๆนะคะวันนี้ นะคะ ดู ต้นนี้นะคะ นี่ ประกายดาวประกายดาวกันขนาดไหนมาดูใบนี้นะ ประกายดาวหรือเปล่าดูสีชมพูนี่เห็นไหมคะ นะ ไปเลยนะคะสองซีกสองใบเนี่ยแต่ดูต้นนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยนะเนี่ย นี่ต้นเดียวกันนะคะนี่ดูใบนี้ เป็นอย่างนี้หมดเลยนะอันนี้เสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะคะนี่ ดูใบนี้สวยนี่ ดูก้านนะดูก้านใบนะ จะชมพูเลยนะคะนี่ นะ เนี่ยโอ้โหสวยจริงๆเนาะ จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะเนี่ย อันนี้ต้นลูกนะ ดูต้นลูกนี่ หน่อของต้นนี้นะคะ หน่อของต้นนี้เนี่ย มาดูเนี่ยดูใบนี้โอ้ นะคะ เนี่ยเป็นเหมือนกันเลยนะเนี่ยก็ชมพูนะ นี่ก็เนี่ยนะ แล้วนี่ในนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็เนี่ยออกมาชมพูเหมือนกันเลยนะ ชมพูอ่อนเลยนะเนี่ยนี่ นะดูจะสวยกันขนาดไหน ดูเนี่ยอันนี้เป็นสะเก็ดชมพูนะเป็นประกายใช่ไหมก็เรียกสะเก็ดหรือประกายเนาะอ่ะนี่ เนี่ยออกชมพูหมดเลยนะคะ เนี่ยดูใบสวย อวบอิ่มเนาะ แล้วยิ่งดูต้นนี้นี่ ต้นนี้ก็เป็นต้นลูกของต้นนี้นะคะ เนี่ยดูนี่ นะ นะชมพูทั้งนั้นเลยทุกใบเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็ออกชมพูเยอะนะ เนี่ยมันเป็นสะเก็ดแล้วเป็นปื้นๆเลยนะคะ ดูนี่ ยิ่งดูยิ่งสวยนะคะ สวยนี่ ว่าราคาจะไม่หนัก เหมือนเมื่อก่อนเนาะแต่ตอนนี้ก็ เนี่ย ป้าก็ไม่ได้ปล่อยไปทางไหนเนาะมีเยอะอยู่ตรงโน้นอีกเป็นดงเลย แต่เนี้ยจะออกมาอย่างเงี้ยมันเยอะเนี่ย อดไม่ไหวนะคะอดใจไม่ไหวที่จะทำคลิปเก็บไว้นะคะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ เนี่ยบ้านไหน ที่สวยๆเนาะมาแบ่งปันกันชมนะคะ นี่ นี่ ดูสวยๆเนาะตรงดงตรงโน้นมันจะ เปียกๆหน่อยเนาะป้าเลยยกออกมาข้างนอกนะ นี่จะยกออกมาชม ยิ่งดูยิ่งชมยิ่งเพลิดยิ่งเพลินนะ นะ สวยอันนี้แหว่งนะ แหว่ง แรงมะแรงเนาะ เนี่ยใบจะเงาเนี่ยสวย ใบเงางามเงาเงาเงามันนะเนี่ย นะ ชมพูนะ แต่นี่ สุดจัดประหลัดบอกนะ ประกายดาว เสน่ห์จันทน์ประกายดาวเนี่ยสุดจัดประหลัดบอก เนี่ยแต่เอามาดูแป๊บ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 นี่อันนี้ เสน่ห์จันทน์บุษราคัมมาตรงนี้ต้นหนึ่งนะเนี่ย ดูใบใหม่เนี่ย ใกล้ประกายดาวไหม เสน่ห์จันทน์ บุษราคัม มิ้นใช่ไหม มิ้นด่างหรือฟูมิ้นก็ไม่รู้เราไม่ค่อยรู้ถนัดเนาะ เนี่ยแต่ออกมาประมาณนี้นะ อันนี้ หลอดใหม่เนาะเพิ่งกลางใบเมื่อเช้ายังใบเล็กๆนะ นี่ใบก่อนเนี่ยนะ ด่างนะ ก็บอกมิ้นชมพูเนาะเราได้มา ทารา เบาๆนะเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยดูออกมาใหม่เนี่ย สวยไหมคะ นี่ ดูใบ นะนี่ก็ด่างด่างอันนี้ใบเก่าแล้วก็จะเริ่มจางไปอย่างเงี้ยนะ แต่เนี้ยดูเนี้ยจะอยู่ได้นานไหมเนี่ยออกมา เห็นไหม เขาเป็นมิ้นท์ใช่ไหมชมพูมิ้นท์ จะออกครีมครีมออกสีโอรสเนาะ และชมพูจะจัดกว่าต้นนี้นี่ นะ อันนี้มันประกายดาวนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว แต่อันนี้ บุษราคัมนะคะเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนี่ย ใกล้กันก็ดูเนี่ยมันจะด่างด่างสีมันด่างนะสวยใช่ไหมเนี่ยดูใบอื่น อันนี้ผักกาดมางอกในนี้ด้วยเห็นไหม ต้นนี้เดี๋ยวใบนี้ก็สวยนะเนี่ยมันจะอวบอิ่มเลยนะ อันนี้ออกชมพูเนี่ยชมพูจัดๆเลยแต่ไม่ทั้งใบนะแต่อย่างเงี้ยนะจะออกไปเกือบเต็มใบเลยนะ เกือบเต็มใบเนี่ยใบนี้ก็ อันนี้ก็กลายไปออกไม่เต็มใบนะเป็นชมพูแต่ฝั่งเนี้ยก็เป็น จุดกระจายกระจายเนี่ยพอใบนี้เนี่ย โอ้โห นะ สุดจัดนะประหลัดบอกเนี่ย โดนแดดค่ะไม่ให้แดดมากๆเดี๋ยวจะโรยรายเนาะไว้เก็บไปดูหลายๆวันเนาะ แต่อันนี้ก็เป็นเดือนแล้วนะคะใบเนี้ยนะ ใบนี้ก็อยู่มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยอันนี้ก็สวย ไม่หลอดใหม่ อันนี้ก็ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะเนี่ย แต่ใบนี้หลอดเพิ่งกลางนะแต่อันนี้ นานแล้วเนาะ เรามาดูรวมๆนะ เรามาแวะตรง สีของบุษราคำหลอดใหม่เนี่ยเห็นไหม อันนี้สีเขียวใช่ไหมอันนี้สีอะไรเอ่ย ไหนเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เนาะ แนะนำป้าพอล่าหน่อยสิอันนี้เขาเรียกอะไร เนี่ย เนาะแต่ป้าซื้อมาในนามของ เสน่ห์จันทน์ บุษราคำมิ้นชมพูเนาะมิ้นด่างชมพูเนี่ย ใบอื่นก็ด่างเหมือนกันอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เป็นใบเก่าแล้วไหม ด่างถามว่าด่างไม่ด่าง แต่ไม่ชมพู นี่อีกเนี่ยนี่ก็เริ่มเก่าแล้วไหมมันก็ด่าง ด่างทุกใบนะ เนี่ยด่างแต่ใบเนี้ยตรงนี้จะเป็นชมพูเนี่ยแต่เป็นไม่เยอะเนี่ยชมพูเลยนะ เนี่ย ไม่เยอะเนี่ยตรงอื่นก็ด่างแต่ตรงเนี้ยจะเป็นสีชมพูเลยตรงขอบใบเนี่ยเนาะ เป็นชมพูเลย แต่ใบใหม่เนี่ยใบเนี้ยออกมาจัดก็ทุกใบนะคะอย่างเงี้ยยังกระจายกระจายใช่ไหมเนี่ยความด่างด่างกระจายกระจาย แต่ตรงเนี้ยพื้นใบอ่ะ พื้นจะไม่เป็นเขียวเลยนะคะจะเป็นออกเนี่ยสีอะไรเอ่ย เนี่ยออกไปเป็น ชมพูจางๆนั่นเนี่ยตรงนี้ก็ชมพูอ่อนๆเนาะ เนี่ย ชมพูนั่นแหละตรงนี้มันมืดเนาะ แสงไม่ถึงนี่ ตรงนี้ออกจากมืดๆนะคะ เนี่ยสวยเนาะ สวยไหมคะสวยไม่สวยป้าก็สวยแล้ววะ <laughs> จะสวยไม่สวยป้าก็สวยแล้ววะเนาะ นี่ป้าชอบป้าสวยนะนี่ ป้ามาโชว์ตรงนี้แล้วก็มาล่ำลากันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีต้นไหนออกมาสวยๆป้าจะมา อัดคลิปโชว์ให้อวดเพื่อนๆเนาะแบ่งปันกันดูเนาะแบ่งปันกันชมเนาะสวยๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ